ทุกคนมีใครชอบเล่นบอลบ้าง ช่วยดูหน่อย งงมากทำไมน้องเขาเอามือปิดตาตอนเตะบอลแบบนี้ล่ะ ดู แล้วลูกบอลกับรองเท้าก็ไม่ไหวแล้วจ้าเฟิร์นเลยเข้าไปถามและอยากซื้อของใหม่ให้น้องค่ะ
จ้า พี่อยากรู้ว่าทำไมน้องถึงปิดตาแล้วเตะบอลปิดตาแบบนี้
ผมเห็นทีมหมอนทองยิงประตูแบบไม่ต้องมอง ผมอยากทำบ้าง
อ๋อ งั้นเดี๋ยวพาไปซื้อลูกบอลใหม่รองเท้าใหม่แล้วไปซ้อมกับโค้ชเก่งๆเลยเอาไหม
เอาครับ
เฮ้ย น้องเขาจะทำได้ไหมปิดตาเตะบอลเข้าประตู ขึ้นรถตามรถขนฝันกันไปเลยใครว่าน้องเขาจะทำได้กดหนึ่งทำไม่ได้กดสองเลือกลูกบอลที่ชอบรองเท้าที่ชอบแล้วไปฝึกกับโค้ชเก่งๆเราจะพาน้องไปเล่นกับทีมฟุตบอลด้วยนะพวกเราเลยมาซื้อขนมไปฝากเพื่อนๆนักเตะด้วยนี่เลยขนม
กัน คะ นี่
พี อาร์ Big Bag เขามีขนาดใหม่แล้วซองห้าบาทอยากให้มีแบบนี้มานานแล้วใครเห็นคลิปนี้ต้องรีบมาจัดเลยนะคะ
อยาก แล้ว
ที่แมคโครทุกสาขา เห็นปะซองห้าบาทแบบนี้ได้ประหยัดมากขึ้นเอามาฝากน้องๆได้หลายคนนี่ค่ะ
นี่
จัดไปทั้งทีมฟุตบอลกันเลยดีใจไหมคะได้มาฝึกกับเพื่อนๆแล้วก็โค้ชเก่ง
จ้า
ดีใจครับ
ๆลุ้นมากน้องจะปิดตาเตะบอลเข้าประตูได้หรือเปล่ารีบฝึกใครเห็นคลิปนี้รีบส่งคลิปไปเติมไฟเป็นกำลังใจให้น้องด้วยที่สุดนาทีลุ้นระทึกก็เกิดขึ้นแล้วค่ะ
ด่วน ใน
ทุกคนว่าจะเข้าไหม สาม สอง หนึ่ง
เอาเฮ้ยครั้งแรกน้องเตะก็ยังไม่เข้าค่ะ
แต่ทุกคนเชื่อเถอะว่าถ้าเราตั้งใจจริงทำได้แน่นอนในที่สุดน้องเตะอีกครั้งก็เข้าแล้วจ้า